ถ้าคุณรู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตกำลังเดินไปในทิศทางที่คุณไม่แน่ใจ หรือบางทีคุณอาจกำลังรอคอยคำตอบบางอย่าง ลองหยุดสักครู่ และฟังสิ่งที่ไพ่กำลังจะบอกคุณในตอนนี้ ไพ่ที่เปิดขึ้นมาสำหรับคุณมีข้อความที่สำคัญมาก และมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณต้องได้ยินในช่วงเวลานี้พอดี ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณมาเจอคลิปนี้ เพราะบางครั้งสิ่งที่เราต้องการคือการได้รับการยืนยันว่า สิ่งที่เรากำลังรู้สึกอยู่นั้นถูกต้อง หรือได้รับแนวทางที่จะช่วยให้เราก้าวต่อไปได้ ไพ่ที่เปิดขึ้นมาในตอนนี้ไม่ได้มาเพื่อบอกคุณว่า ทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบ หรือทุกอย่างจะยากลำบาก แต่มันมาเพื่อบอกคุณถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณจริง ๆ และสิ่งที่คุณควรให้ความสำคัญ บางคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังเดินอยู่ในช่วงที่ดี แต่ก็ยังมีความกังวลบางอย่างแฝงอยู่ หรือบางคนอาจจะกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องใช้การตัดสินใจ และคุณไม่แน่ใจว่าควรทำอย่างไร ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนของชีวิต ไพ่ใบนี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น บางทีคุณอาจเคยรู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่ยุติธรรมบ้าง หรือบางครั้งคุณทำดีแล้ว แต่ก็ไม่ได้รับสิ่งที่คุณคาดหวัง แต่สิ่งที่ไพ่กำลังจะบอกคุณในตอนนี้คือ ทุกอย่างมันมีจังหวะของมันเอง และคุณกำลังจะเข้าสู่ช่วงที่คุณจะได้เห็นผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณได้ทำมา คุณอาจจะไม่เห็นมันทันทีในวันนี้หรือพรุ่งนี้ แต่มันกำลังค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาหาคุณ และสิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คือ เตรียมตัวให้พร้อมและเปิดใจรับมัน สำหรับคนที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองกำลังสับสนกับทิศทางชีวิต หรือไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่นั้นถูกต้องหรือไม่ ไพ่ที่เปิดขึ้นมาจะบอกคุณว่า คุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว แต่อาจจะมีบางสิ่งที่คุณต้องปรับเปลี่ยน หรือให้ความสำคัญมากขึ้น ไม่ใช่ว่าคุณทำผิด แต่เป็นเรื่องของการเข้าใจตัวเองและสถานการณ์ให้มากขึ้นเท่านั้นเอง และเมื่อคุณเข้าใจแล้ว ทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายและชัดเจนขึ้น การที่คุณมาเจอคลิปนี้ มันอาจจะเป็นสัญญาณว่า คุณกำลังมองหาคำตอบบางอย่าง หรือต้องการความมั่นใจในการเดินหน้าต่อไป และไพ่ที่เปิดขึ้นมาจะช่วยให้คุณได้รับสิ่งนั้น ไม่ว่าคุณจะเชื่อในเรื่องของไพ่ทาโร่มากน้อยแค่ไหน แต่บางครั้งการได้ฟังมุมมองใหม่ๆ หรือได้รับคำแนะนำที่มาจากแหล่งที่ไม่คาดคิด มันก็สามารถช่วยเราได้ ดังนั้น เปิดใจและฟังสิ่งที่ไพ่กำลังจะบอกคุณ เพราะมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณต้องการได้ยินพอดี
ไพ่ใบแรกที่เปิดขึ้นมาสำหรับคุณคือ The Sun หรือพระอาทิตย์ และนี่เป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะ ไพ่ใบนี้มันเต็มไปด้วยพลังงานที่สดใสและเป็นบวก มันบอกว่าในช่วงเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้ คุณกำลังอยู่ในช่วงที่มีพลังงานบวกเข้ามาในชีวิต หรือกำลังจะเข้ามา ไม่ว่าคุณจะรู้สึกมันชัดเจนแล้วหรือยัง แต่มันอยู่ที่นั่นและกำลังรออยู่ บางคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ อาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตเริ่มดีขึ้น เริ่มมีความหวังมากขึ้น หรือเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายทาง ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ แสดงว่าคุณกำลังรับรู้ถึงพลังงานของไพ่ใบนี้อยู่แล้ว สำหรับคนที่ยังรู้สึกว่าชีวิตยังไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่ หรือยังมีปัญหาอยู่บ้าง ไพ่ใบนี้กำลังบอกคุณว่า สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โต หรือน่าตื่นเต้นมากมาย แต่มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น รู้สึกมีพลังมากขึ้น และรู้สึกว่าตัวเองสามารถก้าวต่อไปได้ มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน หรืออาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่กว่านั้น แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไร มันจะทำให้คุณรู้สึกดี และมีความสุขมากขึ้น ไพ่พระอาทิตย์มันบอกถึงความสำเร็จ ความชัดเจน และความจริงใจ คุณกำลังอยู่ในช่วงที่คุณสามารถเห็นสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน เรื่องของความสัมพันธ์ หรือเรื่องของตัวคุณเอง คุณกำลังเข้าใจตัวเองและสถานการณ์รอบตัวมากขึ้น และความเข้าใจนี้มันจะช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจ และเดินหน้าต่อไปได้ดีขึ้น บางคนอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองเริ่มมั่นใจมากขึ้น เริ่มกล้าที่จะทำในสิ่งที่เคยลังเล หรือกลัว หรือเริ่มมองเห็นโอกาสที่เคยมองไม่เห็น ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ มันเป็นเรื่องดีมาก เพราะมันหมายความว่าคุณกำลังใช้พลังงานของไพ่ใบนี้อย่างเต็มที่ แต่ไพ่ใบนี้ไม่ได้บอกแค่ว่าทุกอย่างจะดีไปหมด มันยังบอกด้วยว่า ความสำเร็จหรือความสุขที่คุณกำลังจะได้รับนั้น มันมาจากความจริงใจและความตั้งใจของคุณเอง คุณไม่ได้รับมันมาฟรีๆ หรือมาจากโชคเพียงอย่างเดียว แต่มันมาจากสิ่งที่คุณได้ทำ ได้พยายาม และได้ให้กับตัวเองและคนรอบข้าง บางคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ อาจจะเคยรู้สึกว่าตัวเองทำงานหนัก พยายามมามาก แต่ก็ไม่เห็นผลอะไรเท่าไหร่ ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ ไพ่ใบนี้กำลังบอกคุณว่า สิ่งที่คุณทำมันไม่ได้สูญเปล่า มันกำลังสั่งสมอยู่ และในไม่ช้าคุณจะได้เห็นผลลัพธ์ของมัน สำหรับคนที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยล้าหรือท้อแท้ ไพ่ใบนี้กำลังให้กำลังใจคุณว่า ให้เดินต่อไปอีกนิด เพราะแสงสว่างอยู่ข้างหน้าแล้ว คุณอาจจะเหนื่อยมาก อาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวแล้ว แต่จงเชื่อในตัวเองและเชื่อในเส้นทางที่คุณกำลังเดิน เพราะมันกำลังนำคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่สว่างกว่า และสิ่งที่จะทำให้คุณภูมิใจในตัวเอง ไพ่พระอาทิตย์มันไม่ได้หลอกล่อหรือสร้างความหวังเท็จ มันบอกความจริงว่า คุณกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว และสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่
อีกสิ่งหนึ่งที่ไพ่ใบนี้บอกคือความจริงใจ ในช่วงเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้ คุณกำลังอยู่ในช่วงที่ความจริงใจมีความสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นความจริงใจต่อตัวเองหรือต่อคนอื่น คุณต้องซื่อสัตย์กับสิ่งที่คุณรู้สึกและสิ่งที่คุณต้องการ อย่าแกล้งทำเป็นว่าตัวเองโอเค ในเมื่อคุณไม่โอเค หรืออย่าทำตามสิ่งที่คนอื่นคาดหวัง ในเมื่อมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ไพ่ใบนี้กำลังบอกคุณว่า ความจริงใจต่อตัวเองจะนำคุณไปสู่ความสุขและความสำเร็จที่แท้จริง
ถ้าคุณทำตามใจตัวเองทำในสิ่งที่คุณเชื่อและรัก คุณจะพบว่าชีวิตมันง่ายขึ้นและดีขึ้นมาก สำหรับคนที่กำลังคิดจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือกำลังลังเลอยู่ว่าควรจะทำหรือไม่ ไพ่ใบนี้กำลังให้สัญญาณที่ดีมากๆเลย มันบอกว่า ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะเริ่มต้น เพราะคุณมีพลังงานและความมั่นใจที่จะทำมันให้สำเร็จ อย่ากลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ หรือก้าวออกจากเขตปลอดภัย เพราะสิ่งที่รอคุณอยู่ข้างหน้านั้น มันดีกว่าที่คุณคิด ไพ่ใบนี้มันเต็มไปด้วยความหวังและความเป็นไปได้ มันบอกว่าคุณสามารถทำได้และคุณจะทำได้ แต่จำไว้ว่าความสำเร็จหรือความสุขที่ไพ่บอกนั้น มันไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ คุณต้องมีส่วนร่วมในการสร้างมันด้วย คุณต้องเปิดใจรับสิ่งดีๆ ที่กำลังเข้ามา และคุณต้องกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า ไพ่พระอาทิตย์มันเหมือนแสงสว่างที่ส่องทางให้คุณ แต่คุณต้องเป็นคนเดินไปเอง ไม่มีใครสามารถเดินแทนคุณได้ แต่ไพ่ใบนี้กำลังบอกว่าเส้นทางข้างหน้านั้นสว่างและเต็มไปด้วยโอกาส สำหรับคนที่กำลังประสบปัญหาในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความรักมิตรภาพ หรือความสัมพันธ์ในครอบครัว ไพ่ใบนี้กำลังบอกว่าความจริงใจและการสื่อสารที่เปิดเผยจะช่วยแก้ปัญหาได้ อย่ากลัวที่จะพูดความจริง หรือแสดงความรู้สึกที่แท้จริงของคุณออกมา เพราะเมื่อคุณทำแบบนั้น คนรอบข้างก็จะเข้าใจคุณมากขึ้น และความสัมพันธ์ก็จะแข็งแรงขึ้น ไพ่ใบนี้มันไม่ได้บอกว่าทุกอย่างจะง่ายหรือจะไม่มีปัญหาอีกเลย แต่มันบอกว่าถ้าคุณเป็นตัวของตัวเองและซื่อสัตย์ทุกอย่างจะดีขึ้น ไพ่พระอาทิตย์ยังบอกถึงพลังงานที่เต็มเปี่ยมและความมีชีวิตชีวา บางคนที่กำลังฟังอยู่อาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองมีพลังมากขึ้น มีความกระตือรือร้นมากขึ้น หรือมีความรู้สึกอยากทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ ใช้พลังงานนั้นในทางที่ดี ทำในสิ่งที่คุณรักและสิ่งที่มีความหมายกับคุณ อย่าปล่อยให้พลังงานนั้นสูญเปล่าไป เพราะตอนนี้คุณมีความสามารถที่จะสร้างสิ่งดี ๆ ได้มากกว่าที่คุณคิด โดยรวมแล้ว ไพ่ใบแรกที่เปิดขึ้นมาสำหรับคุณเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ มันบอกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่มีพลังงานบวก มีความชัดเจนและมีโอกาสที่ดี คุณกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง และสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้า สิ่งที่คุณต้องทำคือเปิดใจรับมัน เชื่อมั่นในตัวเองและก้าวไปข้างหน้าด้วยความจริงใจและความมั่นใจ ถึงแม้จะมีอุปสรรคหรือความท้าทายบ้าง แต่คุณมีความสามารถที่จะผ่านมันไปได้ และในที่สุดคุณจะได้พบกับความสำเร็จและความสุขที่คุณสมควรได้รับ
ไพ่ใบที่สองที่เปิดขึ้นมาคือ justice หรือความยุติธรรม และไพ่ใบนี้มันมีความหมายที่ลึกซึ้งมาก มันไม่ได้เป็นเรื่องง่าย ๆ แบบไพ่ใบแรก แต่มันบอกถึงสิ่งสำคัญที่คุณต้องให้ความสำคัญในช่วงเวลานี้ ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับความสมดุล ความยุติธรรม การตัดสินใจ และผลที่ตามมาจากการกระทำของเรา มันบอกว่าในช่วงเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้ คุณกำลังเผชิญหรือกำลังจะเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องการการตัดสินใจที่รอบคอบและยุติธรรม
สำหรับคนที่กำลังต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน ความสัมพันธ์ หรือทางเลือกที่สำคัญ ไพ่ใบนี้กำลังเตือนคุณว่าต้องใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ อย่าตัดสินใจด้วยความรู้สึกชั่วคราว หรือความคิดที่เกิดขึ้นแบบฉับพลัน ให้ใช้เวลาคิดให้รอบคอบ พิจารณาทุกด้าน และตัดสินใจด้วยความเป็นธรรมทั้งต่อตัวเองและคนอื่น บางครั้งเราอาจจะอยากทำในสิ่งที่ง่าย หรือสิ่งที่ทำให้เราสบายใจชั่วคราว แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าเราต้องคิดถึงผลระยะยาว และคิดถึงความถูกต้องด้วย ไพ่ความยุติธรรมมันยังบอกถึงเรื่องของผลที่ตามมาจากการกระทำ สิ่งที่เราทำไปในอดีต ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี มันจะส่งผลต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและอนาคต ถ้าคุณเคยทำสิ่งดีๆ เคยช่วยเหลือคนอื่น เคยตั้งใจทำงาน สิ่งเหล่านั้นจะกลับมาหาคุณในรูปแบบของโอกาส ความสำเร็จ หรือการได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่น แต่ในทางกลับกัน ถ้ามีสิ่งที่คุณเคยทำไปที่ไม่ดี หรือเคยทำให้ใครเดือดร้อน สิ่งเหล่านั้นก็อาจจะกลับมาในรูปแบบของปัญหาหรือความท้าทาย นี่ไม่ใช่เรื่องของการลงโทษหรือการตอบแทน แต่เป็นเรื่องของกฎธรรมชาติที่ว่าทุกอย่างมีเหตุมีผล บางคนที่กำลังฟังอยู่อาจจะรู้สึกว่าชีวิตไม่ยุติธรรมกับตัวเอง รู้สึกว่าทำดีแล้ว แต่ก็ไม่ได้รับสิ่งที่ดี หรือรู้สึกว่าคนอื่นได้ดีกว่าโดยที่ไม่ได้พยายามมากเท่าเรา ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ ไพ่ใบนี้กำลังบอกคุณว่า ความยุติธรรมมันมีจังหวะของมันเอง มันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีเสมอไป แต่ในที่สุดแล้ว ทุกอย่างจะได้รับการชำระบัญชี คนที่ทำดีจะได้รับสิ่งดี และคนที่ทำไม่ดีก็จะต้องเผชิญกับผลของการกระทำของตัวเอง สิ่งที่คุณต้องทำคือมีความอดทน และเชื่อมั่นว่าความยุติธรรมจะเกิดขึ้น แต่ไพ่ใบนี้ไม่ได้บอกแค่ว่าให้รอ มันยังบอกด้วยว่าคุณต้องทำหน้าที่ของคุณให้ดี ถ้าคุณอยากได้รับความยุติธรรม คุณต้องทำอย่างยุติธรรมด้วย อย่าคาดหวังว่าคนอื่นจะทำดีกับคุณในเมื่อคุณไม่ได้ทำดีกับเขา หรืออย่าคาดหวังความสำเร็จในเมื่อคุณไม่ได้ทำงานอย่างเต็มที่ ไพ่ใบนี้มันเน้นเรื่องของความสมดุลและความเท่าเทียม สิ่งที่คุณให้ออกไป คุณจะได้รับกลับมาในรูปแบบหนึ่ง และสิ่งที่คุณต้องการได้รับ คุณต้องพร้อมที่จะให้ด้วย
สำหรับคนที่กำลังมีปัญหาในความสัมพันธ์ ไพ่ใบนี้กำลังบอกว่า คุณต้องดูที่ความสมดุลในความสัมพันธ์นั้น คุณให้อะไรไปบ้าง และคุณได้รับอะไรกลับมาบ้าง มันเท่าเทียมกันหรือไม่ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณให้มากกว่าที่ได้รับ หรือได้รับมากกว่าที่ให้ มันอาจจะเป็นสัญญาณว่าความสัมพันธ์นั้นไม่สมดุล และคุณอาจต้องคุยกันหรือปรับเปลี่ยนบางอย่าง ความสัมพันธ์ที่ดี มันต้องมีความยุติธรรมและความเท่าเทียมกัน ไม่ใช่ว่าฝ่ายหนึ่งต้องทำทุกอย่าง หรือเสียสละ แต่อีกฝ่ายไม่ทำอะไรเลย ไพ่ใบนี้ยังบอกถึงเรื่องของความรับผิดชอบ ในช่วงเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้ คุณอาจจะต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณมากขึ้น อย่าโทษคนอื่นหรือโทษสถานการณ์ตลอดเวลา บางครั้งปัญหาที่เกิดขึ้น มันอาจจะมาจากการตัดสินใจหรือการกระทำของเราเอง และเราต้องยอมรับมันและเรียนรู้จากมัน การยอมรับความรับผิดชอบไม่ได้หมายความว่าเราต้องตำหนิตัวเองหรือรู้สึกผิด แต่มันหมายความว่าเรายอมรับว่าเรามีส่วนในสิ่งที่เกิดขึ้น และเราสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ถ้าเราต้องการ บางคนอาจจะกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องการการตัดสินที่ยาก แต่จะเป็นเรื่องของการเลือกระหว่างสองทางที่ทั้งสองทางต่างก็มีข้อดีข้อเสียของมันเอง ไพ่ใบนี้กำลังบอกคุณว่า อย่าตัดสินใจด้วยความรู้สึกเพียงอย่างเดียว ให้ชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียของแต่ละทาง คิดถึงผลที่จะตามมา และเลือกในสิ่งที่ยุติธรรมและถูกต้องที่สุด บางครั้ง ทางที่ถูกต้องมันอาจจะไม่ใช่ทางที่ง่ายหรือทางที่สบายที่สุด แต่มันเป็นทางที่เราสามารถภูมิใจในตัวเองได้ ไพ่ความยุติธรรมยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของการวัดผล การประเมินและการเปรียบเทียบ คุณอาจจะกำลังถูกประเมินโดยคนอื่น หรือคุณกำลังประเมินตัวเองหรือคนอื่น สิ่งที่ไพ่บอกคือ ให้ทำการประเมินนั้นอย่างยุติธรรมและเป็นกลาง อย่าปล่อยให้ความลำเอียงหรืออคติเข้ามามีผล ถ้าคุณกำลังถูกประเมิน จงทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุด และเชื่อมั่นว่าความสามารถของคุณจะพูดแทนคุณเอง ถ้าคุณกำลังประเมินคนอื่น จงทำมันด้วยความเป็นธรรม และอย่าตัดสินจากภายนอกเพียงอย่างเดียว อีกสิ่งหนึ่งที่ไพ่ใบนี้เตือนคือ เรื่องของความสมดุลในชีวิต คุณอาจจะให้ความสำคัญกับบางเรื่องมากเกินไปจนละเลยเรื่องอื่น ๆ เช่น ทำงานมากเกินไปจนไม่มีเวลาพักผ่อนหรือดูแลตัวเอง หรือให้ความสำคัญกับคนอื่นมากเกินไปจนละเลยตัวเอง ไพ่ใบนี้บอกว่า คุณต้องหาความสมดุล ทุกด้านของชีวิตมันสำคัญทั้งหมด และคุณต้องให้เวลาและพลังงานกับมันอย่างเท่าเทียมกัน ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตไม่สมดุล ตอนนี้เป็นเวลาที่จะปรับมัน สำหรับคนที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองถูกปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรม หรือถูกเอาเปรียบ ไพ่ใบนี้กำลังบอกว่า คุณต้องยืนหยัดเพื่อตัวเองและพูดความจริงออกมา อย่าปล่อยให้คนอื่นเหยียบย่ำคุณ หรือทำให้คุณรู้สึกไม่มีค่า คุณสมควรได้รับการปฏิบัติที่ดีและยุติธรรม และถ้าคุณไม่ได้รับมัน คุณมีสิทธิ์ที่จะพูดออกมาหรือเดินออกไป แต่จำไว้ว่าต้องทำมันด้วยความสงบและเหตุผล ไม่ใช่ด้วยความโกรธหรือการโจมตี โดยรวมแล้วไพ่ใบที่สองนี้เป็นการเตือนว่า ชีวิตมันเกี่ยวกับความสมดุล ความยุติธรรม และผลที่ตามมาจากการกระทำ คุณต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบ ทำอย่างยุติธรรม และรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง ถ้าคุณทำแบบนี้ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้น แต่ถ้าคุณไม่ทำ คุณอาจจะเผชิญกับผลที่ไม่พึงประสงค์ นี่ไม่ใช่เรื่องของการลงโทษ แต่เป็นเรื่องของกฎธรรมชาติที่ทุกอย่างมีเหตุมีผล และสิ่งที่เราให้ออกไป เราจะได้รับกลับมา
ไพ่ใบสุดท้ายที่เปิดขึ้นมาสำหรับคุณคือ Page of Swords หรือไพ่เด็กถือดาบ และไพ่ใบนี้มันมีพลังและความหมายที่น่าสนใจมาก มันเกี่ยวกับการเรียนรู้ ความอยากรู้อยากเห็น การสื่อสาร และการเริ่มต้นใหม่ด้วยมุมมองที่สดใสและกระตือรือร้น ไพ่ใบนี้บอกว่า ในช่วงเวลาข้างหน้า คุณจะได้รับข้อมูลใหม่ๆ จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือจะได้เห็นสิ่งต่างๆ จากมุมมองใหม่ที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน สำหรับคนที่กำลังรู้สึกสับสน หรือไม่แน่ใจในบางเรื่อง ไพ่ใบนี้กำลังบอกว่าคำตอบหรือข้อมูลที่คุณต้องการกำลังจะมาหาคุณ มันอาจจะมาในรูปแบบของการสนทนากับใครบางคน การอ่านหนังสือหรือบทความ การได้รับข่าวสารใหม่ๆ หรือแม้แต่ความคิดที่เกิดขึ้นในหัวของคุณเอง สิ่งที่คุณต้องทำคือ เปิดใจรับข้อมูลใหม่ๆ และอย่ากลัวที่จะถามคำถาม หรือค้นหาคำตอบ ความอยากรู้อยากเห็นของคุณ จะนำคุณไปสู่การค้นพบที่สำคัญ ไพ่เด็กถือดาบมันเป็นเรื่องของการสื่อสาร คุณอาจจะต้องสื่อสารกับใครบางคนมากขึ้น หรืออาจจะต้องแสดงความคิดเห็นหรือความรู้สึกของคุณออกมา อย่ากลัวที่จะพูด แต่จำไว้ว่าต้องพูดด้วยความจริงใจและความชัดเจน อย่าพูดแบบคลุมเครือ หรือพูดแบบหวังดีแต่ไม่ตรงประเด็น บางครั้งการสื่อสารที่ดีมันสามารถแก้ปัญหาได้มากมาย หรือสามารถเปิดโอกาสใหม่ๆที่คุณไม่คาดคิด ถ้าคุณมีสิ่งที่อยากจะพูด หรืออยากจะถามใครบางคน อย่าเก็บมันไว้ในใจ ลองพูดออกมาดู เพราะมันอาจจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น แต่ไพ่ใบนี้ยังเตือนด้วยว่า การสื่อสารนั้นต้องทำอย่างระมัดระวัง เด็กถือดาบมันมีพลังและความกระตือรือร้น แต่บางครั้งมันก็อาจจะใจร้อนหรือพูดโดยไม่คิด คุณต้องระวังอย่าพูดอะไรออกไปที่อาจจะทำให้คนอื่นเดือดร้อน หรือเข้าใจผิด ให้คิดก่อนพูดเสมอ และใช้คำพูดที่สร้างสรรค์มากกว่าคำพูดที่ทำลาย ดาบมันสามารถป้องกันและสามารถโจมตีได้ แต่มันก็สามารถทำร้ายได้ด้วย ดังนั้นใช้มันอย่างชาญฉลาดและรับผิดชอบ สำหรับคนที่กำลังเรียนอยู่หรือกำลังพัฒนาทักษะใหม่ๆ ไพ่ใบนี้เป็นสัญญาณที่ดีมาก มันบอกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่เหมาะสมสำหรับการเรียนรู้ สมองของคุณพร้อมที่จะรับข้อมูลใหม่ๆ และคุณมีความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาตัวเอง อย่าหยุดการเรียนรู้ เพราะทุกอย่างที่คุณเรียนมันจะเป็นประโยชน์ในอนาคต แม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เห็นว่ามันจะนำไปใช้ตรงไหน แต่เชื่อเถอะว่ามันจะมีประโยชน์ ไพ่ใบนี้ยังบอกถึงความคิดสร้างสรรค์และแนวคิดใหม่ๆ คุณอาจจะมีความคิดหรือไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นในหัว และบางทีมันอาจจะดูแปลก หรือไม่ค่อยเป็นไปได้ในตอนแรก แต่อย่าทิ้งมันไป จดมันลงมา พัฒนามันให้ดีขึ้น และลองนำมันไปใช้ดู บางครั้ง แนวคิดที่ดีที่สุดมันเกิดจากความคิดที่ดูแปลกๆในตอนแรก ไพ่ใบนี้กำลังบอกคุณว่า อย่ากลัวที่จะคิดนอกกรอบหรือลองสิ่งใหม่ๆ เพราะนั่นคือทางที่จะทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าและประสบความสำเร็จ
สำหรับคนที่กำลังมองหาข้อมูลหรือความจริงเกี่ยวกับบางเรื่อง ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณจะพบมัน แต่คุณอาจจะต้องค้นหาหรือขุดคุยนิดหน่อย ความจริงมันไม่ได้อยู่บนผิวเสมอไป บางครั้งมันซ่อนอยู่ลึกๆ หรืออยู่ในที่ที่คุณไม่คาดคิด สิ่งที่คุณต้องทำคือ มีความอดทนและตั้งใจค้นหา อย่าเชื่อทุกอย่างที่คุณได้ยินหรือเห็นในครั้งแรก ให้ตรวจสอบข้อมูล ถามคำถาม และใช้ความคิดวิเคราะห์ของคุณเอง ไพ่ใบนี้มันเน้นเรื่องของความเฉลียวฉลาดและการใช้สติปัญญา
ไพ่เด็กถือดาบยังเกี่ยวข้องกับความท้าทายและการเผชิญหน้า คุณอาจจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาหรือสถานการณ์ที่ท้าทาย แต่ไพ่ใบนี้บอกว่า คุณมีความสามารถและความกล้าที่จะรับมือกับมัน อย่ากลัวความท้าทาย เพราะมันเป็นโอกาสที่จะให้คุณได้เติบโตและพัฒนา ทุกครั้งที่คุณผ่านความท้าทายไปได้ คุณจะแข็งแกร่งขึ้นและมีประสบการณ์มากขึ้น ดังนั้นอย่าหนีหรืออย่ากลัว แต่จงเผชิญหน้ากับมันด้วยความมั่นใจและความพร้อม อีกสิ่งหนึ่งที่ไพ่ใบนี้บอกคือ ความเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงวิธีคิด หรือวิธีทำบางอย่าง สิ่งที่เคยได้ผลในอดีตอาจจะไม่ได้ผลในปัจจุบันอีกต่อไป คุณต้องยืดหยุ่นและพร้อมที่จะปรับตัว อย่ายึดติดกับวิธีเดิมๆจนเกินไป ให้ลองหาวิธีใหม่ๆ ทดลองสิ่งใหม่ๆ และเปิดใจรับความเปลี่ยนแปลง บางครั้งความเปลี่ยนแปลงมันน่ากลัว แต่มันก็นำมาซึ่งโอกาสและประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ดีขึ้น สำหรับคนที่กำลังรู้สึกว่าชีวิตน่าเบื่อหรือซ้ำซากจำเจ ไพ่ใบนี้กำลังบอกว่า มีสิ่งใหม่ๆกำลังรอคุณอยู่ คุณแค่ต้องเปิดใจและออกไปค้นหามัน ลองทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน ลองพบปะผู้คนใหม่ๆ ลองไปในสถานที่ใหม่ๆ หรือลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ชีวิตมันเต็มไปด้วยความเป็นไปได้และโอกาส แต่คุณต้องออกไปหามันเอง มันจะไม่เดินมาหาคุณเอง ถ้าคุณนั่งอยู่เฉยๆ ไพ่ใบนี้ยังบอกถึงความจริงใจและความตรงไปตรงมา คุณต้องเป็นตัวของตัวเอง และพูดสิ่งที่คุณคิดจริงๆ อย่าแกล้งทำตัวเป็นคนอื่น หรือพูดสิ่งที่คุณไม่ได้เชื่อจริงๆ เพียงเพื่อที่จะเอาใจคนอื่น คนที่แท้จริงจะยอมรับคุณในแบบที่คุณเป็น และคนที่ไม่ยอมรับก็ไม่ใช่คนที่คุณควรจะอยู่ด้วย ไพ่ใบนี้กำลังให้กำลังใจคุณว่า เป็นตัวของตัวเองและภูมิใจในตัวเอง โดยรวมแล้วไพ่ใบที่ สาม นี้เป็นสัญญาณของความหวัง การเริ่มต้นใหม่ และโอกาสที่จะได้เรียนรู้และพัฒนา คุณกำลังจะได้รับข้อมูลใหม่ๆ ได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆ และได้มองเห็นสิ่งต่างๆ จากมุมมองใหม่ สิ่งที่คุณต้องทำคือเปิดใจรับมัน กล้าที่จะถามคำถาม กล้าที่จะพูดความจริง และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย ถ้าคุณทำแบบนี้ คุณจะพบว่าชีวิตมันน่าสนใจและเต็มไปด้วยความเป็นไปได้มากกว่าที่คุณคิด มาถึงตอนนี้คุณได้รับฟังความหมายของไพ่ทั้งสามใบที่เปิดขึ้นมาสำหรับคุณแล้ว และถ้าคุณตั้งใจฟังมาตลอด คุณน่าจะเริ่มเห็นภาพรวมของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ และสิ่งที่คุณควรให้ความสำคัญ ไพ่ทั้งสามใบนี้มันเชื่อมโยงกันและบอกเล่าเรื่องราวของคุณในช่วงเวลานี้ ไพ่ใบแรก พระอาทิตย์ บอกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่มีพลังงานบวกและมีโอกาสที่ดี คุณกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง และสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้า นี่เป็นเรื่องที่น่ายินดีและเป็นสัญญาณที่ดี แต่ไพ่ใบที่สอง ความยุติธรรมก็เตือนคุณว่า คุณต้องดำเนินไปด้วยความรอบคอบและยุติธรรม คุณต้องตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ทำอย่างเป็นธรรมทั้งต่อตัวเองและคนอื่น และรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง ถ้าคุณทำแบบนี้ ความสำเร็จและความสุขที่ไพ่ใบแรกบอกนั้นจะเป็นของคุณ และไพ่ใบสุดท้าย เด็กถือดาบ บอกว่าคุณต้องเปิดใจรับข้อมูลใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และกล้าที่จะสื่อสารและเผชิญหน้ากับความท้าทาย ความอยากรู้อยากเห็นและความกล้าของคุณ จะนำคุณไปสู่การค้นพบที่สำคัญและโอกาสใหม่ๆ ทั้งคุณผสมผสานพลังงานบวกจากไพ่ใบแรก ความยุติธรรมและความรอบคอบจากไพ่ใบที่สอง และความกล้าและความอยากรู้จากไพ่ใบที่สาม คุณจะสามารถสร้างชีวิตที่ดีและมีความหมายได้ สิ่งที่ไพ่ทั้งสามใบนี้บอกรวมกันคือ คุณมีศักยภาพและโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและมีความสุข แต่คุณต้องทำหน้าที่ของคุณด้วย คุณต้องตั้งใจ ทำอย่างยุติธรรม เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย ชีวิตมันไม่ได้ง่ายเสมอไป และมันจะมีอุปสรรคและปัญหาเกิดขึ้นบ้าง แต่ถ้าคุณมีทัศนคติที่ดี มีความยุติธรรมและมีความกล้า คุณจะสามารถผ่านมันไปได้ทั้งหมด สำหรับคนที่กำลังรู้สึกท้อแท้หรือเหนื่อยล้า ไพ่เหล่านี้กำลังให้กำลังใจคุณว่า อย่าหยุด อย่าถอย เพราะคุณใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว สิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่ และคุณมีความสามารถที่จะไปถึงมัน เพียงแค่เดินต่อไปอีกนิดหน่อย และเชื่อมั่นในตัวเอง สำหรับคนที่กำลังรู้สึกดีและมีความสุข ไพ่เหล่านี้กำลังเตือนคุณว่า อย่าประมาท ให้ทำหน้าที่ของคุณอย่างยุติธรรม ดูแลตัวเองและคนรอบข้าง และเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆเสมอ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องจำไว้คือ ชีวิตมันเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เป็นอยู่ในวันนี้อาจจะไม่เป็นแบบนี้ในอนาคต สิ่งที่ดีอาจจะกลายเป็นไม่ดี และสิ่งที่ไม่ดีอาจจะกลายเป็นดีได้ ดังนั้นอย่ายึดติดกับอะไรมากเกินไป ให้เรียนรู้ที่จะยืดหยุ่นและปรับตัว เมื่อสิ่งดีๆเกิดขึ้น ให้ซาบซึ้งและขอบคุณสำหรับมัน แต่อย่าหวงแหนจนเกินไป เมื่อสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น ให้รับมันและเรียนรู้จากมัน แต่อย่าจมอยู่กับมัน ทุกอย่างมันผ่านไป และสิ่งใหม่ๆจะเข้ามาแทนที่เสมอ ไพ่ที่เปิดขึ้นมาสำหรับคุณในตอนนี้มันบอกว่า คุณกำลังอยู่ในช่วงที่สำคัญของชีวิต ช่วงที่คุณสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีและมีความหมายได้ อย่าปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไป ใช้พลังงานและความสามารถของคุณให้เต็มที่ ทำในสิ่งที่คุณเชื่อและรัก และเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจและความหวัง ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับอะไรในอนาคต จงเชื่อว่าคุณมีความสามารถที่จะรับมือกับมันได้ เพราะคุณแข็งแกร่งกว่าที่คุณคิด และคุณมีศักยภาพมากกว่าที่คุณรู้ สุดท้ายนี้ อย่าลืมว่าชีวิตมันไม่ได้วัดกันที่ความสำเร็จหรือความล้มเหลวเพียงอย่างเดียว แต่วัดกันที่การเดินทางและประสบการณ์ที่คุณได้รับระหว่างทาง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี มันล้วนเป็นบทเรียนและเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวชีวิตของคุณ จงเรียนรู้จากมัน เติบโตจากมัน และใช้มันเพื่อสร้างตัวเองให้ดีขึ้น ขอให้คุณมีความสุข มีสุขภาพที่ดี และประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณทำ จงเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ จงทำอย่างยุติธรรม และจงเปิดใจรับสิ่งใหม่ ๆ เสมอ สิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่ และคุณสมควรได้รับมัน เชื่อในตัวเอง เชื่อในเส้นทางของคุณ และเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้น